กิจกรรมยกคนขึ้นฟ้านะครับ กิจกรรมที่มีความหวาดเสียว <laughs> แล้วก็อันตรายกิจกรรมหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นกันนะครับ กิจกรรมยกคนขึ้นฟ้านะครับ อย่างที่ผมบอกครับมันอาจในเราจะเล่นเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะครับ เช่นกลุ่มละ10 15 หรือ 20 คนนะครับ วิธีการเล่นอันดับแรกคือ เราจะให้ทุกคนครับนับ เลขไปตามลำดับ อันดับแรกคือผมจะให้ยืนกันหน้าเป็นหน้ากระดานเรียงหนึ่งก่อนหน้ากระดานเรียงหนึ่งก่อนแบบนี้แบบนี้นะแบบนี้แบบนี้นะครับ ยืนหน้ากระดานเสร็จแล้วทำไงต่อครับ นับ1นับ2นับ3นับ4นะครับเป็นเพื่อให้ทุกคนนะรู้ว่าตัวเองคือหมายเลขอะไรแล้วก็จะให้จดจำนะครับ พอยืนหมายเลขคนหนึ่งเสร็จแล้วแต่ครับ ผมก็จะให้เดินคละทั่วห้องเลยนะครับ พอคละทั่วห้องพอผมตีระฆัง อุปกรณ์หนึ่งที่สำคัญคือระฆังนะครับ พอผมตีระฆังเป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำคือให้คนที่ผมจะเรียกครับ ถ้าตีระฆังเป้งผมจะเรียกหมายเลข5อะไรอย่างเงี้ยคนที่เป็นหมายเลข5จะต้องยกมือขึ้นแล้วทิ้งตัวลงไปข้างหลัง พอทิ้งตัวข้างหลังคนที่อยู่คนที่อื่นๆครับ คนในกลุ่มจะต้อง ยกเพื่อนขึ้นฟ้าแบบสุดมือเลยนะครับ แบบสุดมือเลยนะฮะที่จริงมันมีค่อนข้างระมัดระวังนะเป็นกิจกรรมที่แบบเสี่ยงแต่ว่าสนุกมากเลยเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าผลจะเป็นยังไงเวลาเอาไปเล่นนะครับ ตอนนี้ผมเอาไปเล่นนะครับ ผมก็จะให้น้องๆเนาะเดินทั่วห้องแบบกระจายก่อน คือตอนนี้ผมให้ทุกคนรู้แล้วว่าตัวเองหมายเลขอะไร หลังจากนั้นผมก็จะบอกว่าทุกคนเดินไปทั่วห้องนะครับผมก็จะเดินเดินเดินผมจะเคาะระฆังสังเกตนะฮะเคาะระฆัง
หมายเลข4ครับ
ผมก็จะเลือกหมายเลข4เห็นไหมน้องคนนี้ก็จะยกมือขึ้น สังเกตไหมฮะ พอยกมือขึ้นเสร็จแล้วทำไงต่อนะครับทำ ทุกคนก็จะช่วยกันยก เรียกได้ว่าสุดมือเลยนะครับ ให้อยู่สุดมือเลยนะครับ แล้วผมก็จะบอกว่าทุกคนอ้าวนับ10นับถอยหลังจาก10ถึง0พร้อมอย่างเงี้ยฮะ1ถึง10ก็ได้ เห็นไหมฮะ ก็คือ นับ1ถึง10แล้วก็เอาลงแล้วก็เดินต่อไปครับ เดินต่อไปอีกหนึ่งรอบ <laughs> เพื่อเด็กๆว่าดักมากนะครับเนี่ยเดินก็จะเล่นอีกหนึ่งรอบนะทุกคนก็จะค่อนข้าง
8ครับ
8ปึ้งน้องคนนี้เป็น8แล้วก็ทิ้งตัวแล้วก็ทำนะครับยก สุดมือเลยนะครับสุดมือเลย สิ่งหนึ่งที่ผมจะทำคือผมจะเดินมาอยู่บนส่วนหัวของผู้เข้าร่วมเสมอ คือเวลาสังเกตเมื่อกี้ใช่ไหมฮะสังเกตเมื่อกี้ใช่ไหมฮะว่า เวลาน้องๆที่อยู่ตรงนี้ครับสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมา save คือเรื่องของคอผมก็จะบอกน้องเสมอว่า save คอด้วยนะแล้วผมอ่ะก็จะยืนอยู่บนหัวหรือว่าบนที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดอุบัติเหตุแล้วจะเข้าไปช้อนได้อย่างน้อยก็คือแบบเข้าไปช้อนไม่ให้หัวลงก็พอนะครับก็คือถ้าตกก็ไม่ได้สูงมากดังนั้นความข้อระมัดระวังของผมสำหรับกิจกรรมนี้คือระวังส่วนหัวครับระวังส่วนหัวส่วนคอแล้วก็กระบวนกรหรือเราจะต้องมีนัดค่ะอย่างผมก็จะนัด อีกคนหนึ่งที่ถ่ายไว้นะว่าตรงนี้บนต้อง save นะตรงนี้ต้อง save นะครับก็เราจะยืนอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะดูแลเรื่องหัวของเขานะครับก็ค่อนข้างที่จะอันตรายแต่ก็ เวลาอยู่บนท้องฟ้ามันสบายมากเลยนะ ต้องสุดมือนะครับไม่เอาแค่นี้เวลาอยู่บนท้องฟ้ามันรู้สึกแบบอิสระมากๆเลยนะครับอิสระแต่บางคนก็จะให้เพื่อนอย่างนี้เลยยืนอย่างนี้เลยนะครับกลางแล้วก็ให้เพื่อนยกนะครับก็นับ1 ถึง 10อะไรอย่างเงี้ยณ moment ที่อยู่บนฟ้าตอนที่ขึ้นไปมันกลัวมากๆแต่พอ moment ที่ถ้าสมมติเล่นกลางแจ้งและข้างล่างข้างบนเป็นท้องฟ้านะมันโคตรจะดีเลยมันมา moment เหมือนกับโอ้โหเราแบบชนะเราสัมผัสความสำเร็จอะไรบางอย่างนะครับก็กิจกรรมนี้นอกจากสัมผัสความกลัวความไว้วางใจเนี่ยมันสำหรับตัวเองนะเล่นให้ถึงประเด็นความก้าวข้ามความกลัวไปแล้วมันจะมีดินแดนบางดินแดนที่มันแบบอิสระอยู่บนนั้นอะไรเงี้ยก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับแล้วก็ถอดบทเรียนยังไงก็แล้วแต่ตามประเด็นนะครับสำหรับวันนี้นะครับกระบวนการยกคนขึ้นฟ้าไว้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ